สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับทีมงาน CyberBIZ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในมือทีมงานตอนนี้ก็คือ iPhone 7 นะครับ ตัวนี้ iPhone 7 นะฮะขนาดหน้าจอ 4.7 นิ้วนะครับ แล้วก็ iPhone 7 Plus ขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับวันนี้เราจะมารีวิวกันตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ ก็สำหรับ กล่องผลิตภัณฑ์ก็คล้ายๆเดิมฮะแต่จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวคือ 2 กล่องนี้คล้ายๆกันผมขอ เอาตัว 7 Plus เป็นตัวแกะละกันแกะกล่องครับจริงแกะไว้แล้วล่ะแต่ก็อยากให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเราเปิดกล่องมาเสร็จปกติมันจะเป็นเครื่องเนาะเครื่องวางอยู่ แต่คราวนี้ไม่ละเป็นคู่มือมาแปะหน้าอยู่หน้าสุดแทนนะฮะ เมื่อเราเปิด ซองคู่มือออกมาก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับสงสัย Apple กลัวจะหล่น เหมือนสมัยก่อนมีเคสนะเครื่องมันอยู่ข้างหน้าไงพอเปิดกล่องมาเสร็จเครื่องร่วงพุ่มเลย <laughs> คราวนี้ก็เลยปรับไว้อยู่ข้างในแทนนะฮะกันร่วง นะฮะตัวนี้เป็นสี Jet Black เห็นไหมฮะเงามาก เงา เงาหมดเลยแม้กระทั่งขอบอะฮะเวลาถ่ายรูปทีก็ถ่ายยากนะฮะ ด้านในนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับเหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยน่าสนใจนะครับ เป็น5โวลต์1แอมป์นะฮะเหมือนเดิมแล้วก็อันนี้เป็น หูฟังนะครับหูฟังอันนี้ก็ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับปกติจะเป็นกล่องพลาสติก อันนี้กลายเป็นกล่องกระดาษไปแล้วนะฮะ ลด cost นิดนึงนะฮะและด้วยความที่อย่างที่ทุกท่านทราบว่า iPhone 7 เราไม่มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลแล้วนะครับมิลลิเมตรแล้วก็เขาก็เลยต้องแถมสายแปลงมาให้ นะฮะเพราะเราจะใช้ทุกอย่างจะต่อผ่าน Lightning หมดนะฮะหรือไม่อีกทางนึงก็คือใช้หูฟังบลูทูธนั่นเองนะครับแต่เขาก็มีสายแปลงมาให้ นะฮะนี่ก็เสียบเข้าไปแล้วก็เอา 3.5 มิลเสียบตรงนี้เหมือนเดิมได้ อันนี้เป็นสายชาร์จปกตินะครับผมสาย Lightning to USB เดี๋ยวเรามาดู ด้านดีไซน์กันก่อนเนาะเริ่มจากเรื่องดีไซน์การออกแบบ จะเห็นว่า ขนาดตัวเครื่องเนี่ยความจริงมันก็ไม่ได้ทิ้งห่างจาก iPhone 6s เท่าไหร่นะครับผมจะคล้ายๆเดิมหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ iPhone 7 เนี่ยจะเบากว่า iPhone 6s แต่ขนาด กว้างสูงยาวลึกอะไรเนี่ย พอๆกันเลยนะครับผม แล้วเราก็จะเห็นการดีไซน์ที่ปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะไอตัว iPhone 7 ที่เป็นสี Jet Black นะครับผมหรือว่าดำเงาเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ย มันขึ้นเงาหมดเลยเห็นไหมฮะแม้กระทั่งขอบเครื่องเนี่ยก็คือเป็นการเคลือบเงาไว้หมด หน้าจอก็เงา นี่ก็เงาสวยนะฮะสวยอยู่แต่ก็อาจจะต้องรักษาดีหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหรอยนิ้วมือเพียบเลยนะครับเพราะมันจะติด เป็นรอยนิ้วมือง่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องรอยที่หลายท่านคงได้อ่านข่าวต่างประเทศกันไปแล้วก็นั่นอันนั้นก็น่าจะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ง่ายเหมือนกันนะครับอาจจะต้องมีเคส แต่เรื่องความสวยเนี่ยผมยกให้เลยมันสวยจริงๆนะครับก็อย่างที่ทราบกันดี7 Plus จะมาพร้อมกล้องหลัง2ตัว2ระยะเลนส์นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดในส่วนต่อไปส่วนอันนี้จะเป็นดำด้านนะครับอันนี้เป็นตัว7ธรรมดานะฮะหน้าจอ 4.7 นิ้ว ก็คล้ายๆเดิมเหมือนกันครับไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นด้านนะฮะ ในส่วน แถบตรงนี้จะหายไปละไปอยู่ข้างบนแทนนะฮะเรื่องของการจัดวางเสาสัญญาณก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะฮะ นี่ดำด้าน ใช้ได้อยู่นะครับผม ครับเดี๋ยวในส่วนนี้เราจะมาดูเรื่องของสเปคกันเลยนะครับผมเริ่มจากหน้าจอกันก่อนสำหรับ iPhone 7 แล้วก็ 7 Plus เนี่ยจะคล้ายเดิมนะครับความละเอียดหน้าจอก็เท่าเดิมขนาดหน้าจอเท่าเดิมคือ 5.5 นิ้วสำหรับ 7 Plus นะ 5.5 นิ้ว 1080p แล้วก็ไอตัว iPhone 7 ตัวหน้าจอ 4.7 นิ้วจะมีความละเอียดอยู่ที่ 1334 x 750 พิกเซลเท่าเดิมนะครับผม ในส่วนหน้าจอมีการปรับปรุงเทคโนโลยีการแสดงผลเล็กน้อยครับโดย Apple บอกว่าหน้าจอของ iPhone 7 กับ 7 Plus เนี่ยจะแสดง เฉดสีได้ดีกว่า 6s อีกนะครับผมโดยใช้เทคโนโลยีหน้าจอแบบ P3 Wide Color Gamut นะครับผมก็คือมันจะให้เฉดสีที่กว้างขึ้นนะครับผมจริงตัวตอน 6s เนี่ยมันก็เป็นหน้าจอแบบ ให้เฉดสีที่กว้างแล้วนะแต่ Apple บอกว่าใน 7 กับ 7 Plus เนี่ยจะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นการรับชมภาพผ่านหน้าจอ iPhone 7 กับ 7 Plus เนี่ยจะให้สีที่สดใสแล้วก็เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงไดนามิกภาพอะไรต่างๆเนี่ย จะดีขึ้น มาถึงส่วนต่อไปครับเป็นเรื่องของตัวเครื่องโดยรวมเลยเพราะว่าตัวเครื่องทั้ง 7 แล้วก็ 7 Plus เนี่ยมันจะป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP67 นะครับผมป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นในที่นี้หมายถึงว่า Apple บอกว่าหมายถึงสำหรับการใช้งานเวลาฝนตกนะครับเราใช้งานกลางสายฝนได้หรือว่าถ้าเกิดเราเผลอทำเครื่องตกลงไปในอ่างล้างชามอะไรเงี้ยคุณก็รีบหยิบขึ้นมาแล้วเช็ดให้แห้งได้แต่ไม่ได้แนะนำให้นำไปลงไปว่ายน้ำไปลงน้ำทะเลอะไรเงี้ย Apple ไม่แนะนำนะครับถึงแม้มันจะได้มาตรฐาน IP67 ก็ตามแต่เขาไม่แนะนำ นะครับเพราะมันอาจจะทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับและด้วยการออกแบบให้ตัวเครื่องมันป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นเนี่ยปุ่มโฮมก็เลยต้องออกแบบใหม่ด้วยนะครับจากเดิมปุ่มโฮมเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการเป็นปุ่มจริงเนาะแล้วกดแล้วมันก็จะบุ่มลงไปนะฮะแล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นมา มือเราจะรู้สึกทันทีแต่ ด้วยความที่ Apple บอกเองนะฮะว่าด้วยความที่ต้องออกแบบให้เครื่องมันป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นเพราะฉะนั้นตัวเครื่องจะต้องไม่มีรอยต่ออะไรทั้งสิ้น ปุ่มโฮมก็เลยต้องถูกออกแบบให้มันเป็นลักษณะของเซ็นเซอร์แทนนะครับ แต่เซ็นเซอร์ของ Apple เองนี้ก็คงไม่ได้ออกแบบให้ดูธรรมดาเนาะเขาก็ต้องทำให้มันพิเศษ โดยการทำให้ปุ่มโฮมเนี่ย มันสามารถรับรู้แรงกดได้น้ำหนักการกดเบาค่อยค่อยมา เบาหนักหนักมากอย่างเงี้ย ด้วยการใช้มีการเอา Engine มีการเอาชิปประมวลผลใส่เข้าไปด้วยนะครับ ที่ชื่อว่า Taptic Engine นะเราคงได้ยินจากตอน Apple Watch แล้วนะครับที่หน้าจอรับรู้แรงกดหรือว่า iPhone 6s ที่หน้าจอมันสามารถเนี่ยรับรู้แรงกดอย่างเงี้ยได้ เขาก็เอาตรงนี้ใส่เข้าไปในปุ่ม Home ด้วย นะครับผมเพื่อทำให้การสัมผัสของเราเนี่ยมันเหมือนกับปุ่ม Home แบบดั้งเดิมเหมือนจริง ในขณะที่เทคโนโลยีใหม่จะทำให้ปุ่ม Home ทำงานได้ไวขึ้น ไวไม่พอนะแล้วด้วยความที่ปุ่ม Home ไม่ได้กดลงไปจริง ๆ เพราะฉะนั้นอาการที่ปุ่ม Home จะเสียเมื่อเราใช้งานไปปี 2 ปีเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นละเพราะว่าอันนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ นะฮะคุณก็แค่จิ้มไปเงี้ยปุ๊บเห็นไหม การทำงานเร็วขึ้นการอ่านลายนิ้วมือเร็วขึ้นนะครับคุณยังทำได้เหมือนเดิมหมดนะฮะโดยเมื่อคุณกดลงไปเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนกดปุ่ม Home จริงๆอ่ะเนี่ยมันจะเหมือนมีเสียงอ่ะเดี๋ยวผมจะเอามาใกล้ๆไมค์นะแป๊บนึงใกล้ๆไมค์ ไม่รู้จะได้ยินกันหรือเปล่า เห็นไหม โดยเสียงเนี่ยมันไม่ใช่การกดไปจริงๆอ่ะมันเป็นเกิดจากเสียงที่เกิดจากตัว Taptic Engine ข้างในมันทำงานเพื่อให้เรารู้สึกได้ แล้วก็ไอ้น้ำหนัก ไอ้ความรู้สึกตรงเนี้ยเราสามารถตั้งได้ด้วยนะ ตั้งได้จากตัว setting เนี่ย setting ใช่ไหมแล้วเราก็มาดูในส่วนของ general นะฮะแล้วก็ home button เนี่ยสามารถตั้งน้ำหนักหนักเบาได้เราต้องการขนาดไหนบางทีมันอาจจะหนักไปแล้วก็ตั้งให้มันเบา อันนี้เป็น default ของโรงงาน แล้วก็ 3 นี่คือหนักเลย เสียงมันก็จะดัง นะอย่างเงี้ย2ครับเดี๋ยวเรามาแวะเรื่องของ CPU เล็กน้อยนะ อยากให้เห็นหน่อยว่า CPU มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยชิป Apple A10 Fusion นะครับ 4 แกนสมองนะครับ ความเร็วก็อยู่ประมาณ 2.23 GHz อะไรประมาณนี้นะครับ มีชิป M10 นะครับผม แล้วก็แรม3 GB นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปที่มีการปรับเปลี่ยนก็เรื่องของลำโพงนะครับผม ลำโพงปกตินี่เดี๋ยวให้ดูกันก่อน อ่ะไหนๆก็แวะมาดู <laughs> ด้านสันเครื่องด้านล่างแล้ว จะเห็นว่าไม่มีพอร์ต 3.5 มิลแล้ว ทุกอย่างต้องทำผ่าน Lightning Port นะครับผม ไม่ Lightning Port ก็ใช้บลูทูธแทน นี่เป็นลำโพงนะครับลำโพงไม่ได้มีตัวเดียว มี 2 ตัว 1 แล้วก็ตรงนี้ ในส่วนของ ไอ้ลำโพงสนทนาเวลาเราคุยโทรศัพท์เนี่ย มันจะแปลเปลี่ยนเป็นลำโพงสเตอริโอทำงานร่วมกัน 2 อันนี้ได้ทันทีเมื่อเราฟังเพลงหรือทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับที่มีเสียงออกมา อย่างเราฟังเพลง เห็นไหม Apple บอกว่าเสียงอ่ะจะดังมากกว่า iPhone 6s 2 เท่านะครับ ตรงนี้ 1 ตรงนี้ 1แนวตั้งแนวนอนออกเหมือนกัน 2 ด้านนะฮะ แนวนอน อันนี้ก็คือเสียงที่มันดังขึ้น แล้วก็ เหมือนจะน้ำหนักเสียงจะดีขึ้นนะครับ แต่มันก็ให้โทนที่ยังแหลมอยู่เล็กน้อยนะครับผม มาถึงเรื่องสุดท้ายนะ เป็นเรื่องกล้องถ่ายภาพกันนะครับผมสำหรับ iPhone 7 และ 7 Plus เดี๋ยวผมจะขอพูดในเรื่องของสเปคที่มันถูกปรับเหมือนๆกันก่อนนะครับ ทั้ง 7 และ 7 Plus เนี่ย อย่างแรกเรื่องความละเอียดภาพ 7 และ 7 Plus มาพร้อมความละเอียดเหมือนเดิม 12 ล้านพิกเซล เท่ากับ 6s แล้วก็ 6s Plus นะครับผม แต่สิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนไปก็คือ 1 ใน 7 และ 7 Plus จะถูกใส่ระบบป้องกันภาพสั่นไหว นะครับ ทั้งวิดีโอและภาพนิ่งแบบ OIS Optical และแบบ Optical ในขณะที่รุ่นเดิมมันจะถูก ระบบ OIS เนี่ยมันจะถูกใส่อยู่ในตัวรุ่น 6s Plus เท่านั้น ตัว 6s ธรรมดาจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายภาพวิดีโออะไรต่างๆจะนิ่งขึ้นสำหรับทั้ง 7 แล้วก็ 7 Plus นะครับผม อย่างต่อไปคือแฟลชอันนี้มี 4 ดวง นะครับผมจากเดิมจะเป็น 2 ดวงแบบ LED อันนี้จะเป็น 4 ดวงแบบ LED Two Tone เหมือนเดิมนะครับ แต่ความสว่างการยิงแฟลชอะไรจะไปได้ไกลมากขึ้นนะครับผม ตัวต่อไปคือเรื่องของชิ้นเลนส์นะครับ จากเดิมใน 6s เนี่ยจะมี 5 ชิ้นนะครับ สำหรับ iPhone 7 แล้วก็ 7 Plus เนี่ยจะมี 6 ชิ้นนะครับ เรื่องจะคือเพิ่มชิ้นอีก 1 ชิ้นเข้ามาเพื่อมาแก้เรื่อง อาการคลาดเคลื่อนของสี CA ขอบม่วงอะไรเงี้ยมันจะลดน้อยลงมาก แล้วก็การรับสีต่างๆ มันก็จะทำได้ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนเรื่องสเปคภายในโฟกัสพิกเซลอะไร เหมือนเดิมมีเหมือน 6s แต่สิ่งที่พัฒนาปรับปรุงก็คือเรื่องสมองกลในการประมวลผลภาพอะไรต่างๆเนี่ยจะถูกพัฒนาขึ้นคิดเร็วขึ้นดีขึ้น โดยเฉพาะการถ่ายภาพพระอาทิตย์ตกนะช่วง sunset sunrise เนี่ยมันจะแบบ ถูกพัฒนาไปค่อนข้างเยอะมากนะครับ รวมถึงการจัดการ noise นะฮะสัญญาณรบกวนเนี่ย ในเวลาเราถ่ายที่แสงน้อยจะทำได้ดีขึ้น แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์อย่างที่ทุกท่านทราบไปใน iOS 10 จะรองรับการถ่าย RAW ไฟล์ตัว 7 กับ 7 Plus ก็รองรับเต็ม stream เลยนะครับ RAW ไฟล์ได้เป็น .dng เนาะแบบเต็ม stream นะครับผมและที่สำคัญอันนี้พัฒนาขึ้นมาเฉพาะ 7 กับ 7 Plus เลยก็คือการรับ สี ข้างในมีเหมือนเซ็นเซอร์การรับสีด้วยนะครับที่ชื่อว่า Wide Color Capture เพราะฉะนั้น การรับสีใน iPhone 7 แล้วก็ 7 Plus เนี่ยจะทำให้ภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยได้สีสันที่สดใสกว่าเดิม สดใสกว่ารุ่นเดิมมามากเลยนะครับ แล้วก็เที่ยงตรง โดยเฉพาะ White Balance เนี่ย ใน iPhone 7 แล้วก็ 7 Plus เนี่ยจะทำได้ดีขึ้นมาก นะครับผม อ่ะและในส่วนกล้องหน้านะเดี๋ยวอันนี้ทิ้งไว้ก่อนนะมากล้องหน้าแป๊บหนึ่งกล้องหน้าอันนี้ปรับปรุงเหมือนกันครับ เพราะว่าตัว iPhone 7 แล้วก็ 7 Plus มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 7 ล้านพิกเซลแล้วนะครับผม F เป็นรูรับแสง f 2.2 และที่สำคัญมีระบบป้องกันภาพสั่นไหว AIS อ่ะมาเรื่องกล้องคู่ที่มีในเฉพาะ iPhone 7 Plus ตัวหน้าจอ 5.5 นิ้วหน้าจอใหญ่นั่นเองนะครับผม กล้องคู่ ก็ Apple บอกว่าการออกแบบกล้องคู่เนี่ยเพื่อจะมาลบล้างข้อจำกัดในเรื่องของกล้อง smartphone ซูมไม่ได้เนาะบางทีเราแบบเดี๋ยวนี้คือคนใช้ smartphone ถ่ายรูปมันเยอะมากแล้วบางทีเจอช็อต ที่เราอยากจะ ซูมเข้าไปถ่ายมันถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่ากล้อง smartphone เราส่วนใหญ่จะอยู่ที่ระยะ wide กันหมด 28 มิลลิเมตรนะครับ Apple ก็เลยใส่เลนส์อีกหนึ่งเลนส์เพิ่มเข้ามา ก็คือเป็นเลนส์ระยะ 56 มิลลิเมตรหรือถ้าเอาพูดภาษากันง่ายๆตีเป็นเลขกลมๆก็คือเลนส์50ก็คือเอาเลนส์50 ใส่เข้ามานะครับโดยสเปคมันจะต่างกันนิดนึงก็คือเลนส์ wide ตัวนี้ เลนส์ wide 28 มิลซึ่งใน iPhone 7 ธรรมดาก็คือตัวนี้แหละมีตัวเดียวกัน เลนส์28 มิลจะมี f 1.8 นะครับในขณะที่เฉพาะ iPhone 7 Plus ที่เพิ่มเข้ามาเลนส์56 มิลลิเมตรนะครับระยะ 56 มิลจะเป็นรูรับแสง f 2.8 นั่นเองนะครับผม โดยวิธีการใช้งานนะครับมันจะง่ายมากมาให้ดูกัน นี่ใช่ไหมฮะ อันนี้คือเลนส์ wide ปกติถ้าเราจะซูมภาพเข้าไปใช้เลนส์ตัวที่2ระยะ56 มิลทำได้หลายวิธีนะวิธีแรกคือกดตรงนี้ ซูมปุ้มกดอีกทีกลับมา1หรือว่าจะใช้เลื่อนเอา นี่เห็นไหมฮะ ค่อยๆเลื่อนซูมได้ อย่างที่ Apple บอกครับว่ากล้องหลังเขา2ตัว มันจะทำงานสอดประสานกันระหว่างซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ นั่นเองนะครับนี่ก็ได้หรือว่าจะใช้วิธีเดิมแบบดั้งเดิมเลยคือซูมอย่างเงี้ย ได้หมดนะครับโดยระยะ optical zoom ของเขาเนี่ยก็คือ ที่ 2x หลังจาก 2x ไปแล้วนะฮะหลังจาก 2x ไปแล้วจะเป็น digital zoom นี่แหละครับคือ ระบบ ซูมภาพของเขาใช้งานง่ายครับและนอกจากนั้นด้วยความที่กล้องหลังเนี่ย มันเป็นแบบ dual camera เนาะเป็น2ตัวมันก็จะมีโหมดหน้าชัดหลังเบลอ เหมือนกับที่ คู่แข่งต่างๆก็ทำออกมาก่อนหน้านี้แล้วจะมีมาให้ด้วยแต่ตอนนี้ใน iOS 10 เนี่ยมันจะยังไม่มีโหมดนี้มาให้จะต้องเป็น 10.1 Beta ก่อนโดยโหมด Portrait เนี่ยหรือโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย Apple เรียกว่า Portrait เนี่ย จะยังเป็น beta อยู่นะตอนนี้นะครับโดยวิธีการของเขาก็ ง่ายครับก็คือเราถ่ายวัตถุหรือถ่ายคนในระยะหนึ่ง พอถ่ายเสร็จปุ๊บเดี๋ยวระบบมันจะคำนวณให้เองเลยนะครับแล้วเราก็ข้างหลังมันก็จะถูกเบลอออกไปแล้วก็ subject ก็จะชัดนั่นเองครับโดยเบลออาจจะมีเห็นโบก้ง bokeh ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสวยงามครับแต่ตอนนี้ยังเป็น beta อยู่นะครับถ้าจะใช้ก็ไงก็ผมว่าให้รออีกสักพักหนึ่งให้ 10.1 ตัวเต็มมันออกดีกว่าเพราะตอนนี้ตัวโหมด Portrait แบบ beta ที่ Apple เขาออกเป็นโปรไฟล์มาให้ทดลองใช้เนี่ยมันยังทำได้ไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะอย่างที่ข่าวมันออกนะนั่นแหละครับรอกันก่อน ครับผมและนี่ก็ คือรีวิวคร่าวๆนะของตัว iPhone 7 Plus แล้วก็ iPhone 7 นี่ นะครับผมก็ในส่วนรีวิวตัวเต็มรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆไงติดตามผ่านเว็บ cyberbiz.in.th นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลงไว้ทั้งรูปแล้วก็พรีวิวคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็รีวิวตัวเต็มแบบจัดเต็มเลยนะเดี๋ยวจะมาอีกสักพักหนึ่งนะครับขอให้ไป test ไปทดสอบอะไรก่อนโดยเฉพาะตัว7 Plus เนี่ยน่าสนใจมากเลนส์2ระยะ เนี่ยแหละครับน่าสนใจจริงๆนะครับผมก็วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ